คนละครึ่งไม่มีนะ
กระต่ายน้อยกันษาตอนที่หนึ่งอ่าเต้นรอดีกว่าเต้นรอจน เมื่อไหร่พวกคุณจะมาสักทีนะอืมได้ได้เวลาเปิดประตูแล้วอ่ะ มาทำงานได้อย่างนี้ ไม่งั้นมันจะโดนอะอะไรเหรอครับอ่าทำงานอ่า อันไหนจะให้โอเคเอากันเนี่ยอ่าอันนี้อ่า อ่า อันน้อยอันเล็กอันมันอืมเสร็จแล้วอืมผ่านอืม อืมฉันจะให้เรื่องนะว่าอันไหนเป็นตัวผู้กับตัวเมียวิเจี๊ยบ อืมไอตัวนี้มีหำไม่มีหำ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 ไม่มีหำมีหำไม่เออ ตัวอะไรวะ เออ
หมุนติ้วเลยอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้นะ
โอ้โหรู้แล้วว่าเพศอะไรใส่เข้าไปเลย ทำงานไม่ดีเลยนะ อ๋อ ตีกันข้างเลยปอ อืม อืมรับเข้าตังไป อ่ะรับรับเงินไป อ๋อขอบคุณครับโอ้ ตังกูไปกับอืมกูนั่งขี้อยู่เอออะไรตังฝ่ายชา อืมหลบแบบดิจิตอล อืม กดชักโครกมึงไปคุยกับขี้ไป
มีกางเกง
อืมเต้นดีกว่าเต้นดีกว่าเต้นรอจนอืมอืม โอ้ได้เวลาเปิดประตูแล้วประตูสีประตูสีชมพูโอ้ยชอบเอออยากจะอยากจะมาได้เหมือนกันไหมรู้สึกจะขาดอากาศหายใจ หนีไปวะ ไหนลองดูดิเอาได้เวลาเปลี่ยนประตูอีกแล้วอ่ะอืมสีเขียวอ่ะสีเขียวกูชอบเลยกูกำลังใส่เสื้ออ่ะ อยากอยากเป็นพิกาชูไหมมึงรู้สึกมันจะเป็นพิกาชูก็เป็นเขาสว่างเลย อะไร อืมได้เวลาเปลี่ยนประตูอีกแล้วอ่ะอืมสีฟ้า สีฟ้าก็ชอบเหมือนกันอย่างน้องเพื่อน อยากหั่นไส้กรอกไหมล่ะหนู รู้สึกประตูจะขาด เข้าไปดีกว่าอืม โอ้ได้เวลาเปลี่ยนประตูอีกแล้ว เออ มีมีสามแบบให้เลือก three in one ระหว่างการตายเออไม่เอาไม่เลือกแยบนี่นะขี้อะไรอืมเออเอาเอาอันไหนเหรออืมผมเอาเอออืมเอาทั้งสามอย่างแล้วกันอืมเอาไปโอ้ในเรื่องสัญญาเลยเนาะอืม นายไปเลิกกับเจ้าหน้าที่ไป อ่าสวัสดีเจ้าแดงเอาเงินของนายไปขอบคุณ อ้าว
ทีเดียว
นะครับโอ้โหมึงได้ตังค์ไปฟรีๆเลยเหรอเออเออเออกดชักโครก กูลองไปคุยกับขี้